โอ้โหฝีมือยังดีอยู่สงสัยต้อง search เน็ตหาคอร์ดแล้วล่ะเพลงอะล่องเรือหารักอะ <laughs> เอาไว้เล่นแก้เบื่อแล้วก็อ่านหนังสือไง
เออสวัสดีดัดแปลงดี
เอาไว้ แล้วพี่เขาถอยมาให้หูเกือบ5,000 นะ
หลายตังค์แล้วเนี่ย 3,000 กว่าบาท
อันนี้มัน3,950
เออ
เซตนี้ 5,000มั้งเนี่ย
แล้วก็ไอ้พวกนี้เบ็ดเสร็จก็ตก4,000กว่าบาทเลยก็เกือบ5,000
อืม ที่ในห้องมาห้องที่ห้อง
นั่งพื้นนี่เหรอ
ที่วางเหรอ
ไม่วาง
เออต้องฝึกเล่นวาง
จะได้ไม่ต้องวางพื้นวางพื้นเดี๋ยวมัน พัง
ขาตั้งกีตาร์
ไม่ตั้ง
<laughs>
จับคอร์ด
เสียงกังวานนี่เนาะยามาฮ่าเสียงมันดีอยู่แล้วเนี่ย
บอกขายดีมากรุ่นนี้ว่ะ
รุ่นนี้
รุ่น
เหรอ
อืม
วันนั้นพ่อพลอยสองคนไปหาซื้อที
บอกคนซื้อเยอะ
<laughs>
วาง
เออ
ฝีมือยังดีอยู่
แล้ววางไงล่ะที
เกากีตาร์
วางก็วางอย่างนี้เลย
ต้องตัดเล็บเล็บยาวอ๋อ เออ
คือเขาจะต้องวางพื้นไงวางพื้นเดี๋ยว
อืม
ตลอดกล่องเปิดไปหมด
นี่เสียบได้เลย